มาค่ะวันนี้จะพากินตำปลาหมึก มาเด้อพี่น้องเด้ออันดับแรกเด้อค่ะ เอาปลาหมึกไปลวกหั่นเป็นชิ้นที่เราต้องการเด้อค่ะเด้อ หั่นเป็นชิ้นที่เราต้องการเรียบร้อยนะคะตั้งหม้อไว้ให้มันเดือดน้ำลงไปค่ะ ปลาหมึกลงไปลวกค่ะพี่ๆทุกคน ลวกนะคะ บ่ต้องลวกโดนเด้อ แป๊บเดียวก็เอาขึ้นเลยค่ะ คนให้เข้ากัน โอเคตักขึ้นมาจ้า พักไว้ พักไว้แป๊บหนึ่ง น้ำที่อยู่นำปลาหมึกนั่นเทออกให้เบิดเด้อจ้าเด้อ มา ตำเครื่องไว้แล้วเอาปลาหมึกลงไปค่ะ ตำค่ะพี่น้องยั่วยั่วยั่วนะคะโอ้ย สีสันน่ากินมากค่ะนะคะ ก็จะมีผัก ใส่น้ำจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ขนมจีนนะคะพี่ๆทุกคนหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเฮานะ ใส่ลงไปค่ะนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุกเพิ่มลงไปค่ะ ยั่วยั่วค่ะพี่ๆทุกคน ดูสิคะน่าทานไหม มาเด้อจ้าเด้อมาทานนำกันนะคะ รอแป๊บเดียวอ่าเสร็จแล้วค่ะ ว้าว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  สุดยอดนะคะ มาเด้อค่ะพี่ๆทุกคน ตำถาดหนึ่งค่ะ ผู้เดียวกินบ่หมดแน่นอน ต้องมีคนมากินนำเด้อจ้าเด้อนะคะจังสิเบิด มาเด้อค่ะพี่ๆทุกคนมามา ว้าว